เ้นักบวชหยุดก่อนเจ้านักบวชหยุดนะเเจ้านักบวชไม่ได้ยินเลยข้าสั่งให้เจ้าหยุดยังไงล่ะเราเนะ่ยหยุดแล้วเจ้าต้องหากที่ยังไม่หยุดจะไปกลัวข้าหรือไง ข้าคือปีศาจนะไม่ใชเ่เจ้าคือมนุษย์นักบวชเจ้าบอกว่าเจ้าหยุดแล้วแต่เจ้ายังเดินไปเรื่อยๆและทำไมยังบอกว่าข้าตั้งหากที่ไม่หยุดเราหยุดแล้วจริงๆเราหยุดการทำบาปทั้งปวงที่ทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บหรือเดือดร้อนเราเรียนรู้การปกป้องชีวิตทุกคนอยากมีชีวิตอยู่ แค่ต้องมองพวกเขาด้วยความรักไม่ข้าจะฆ่ามันทุกคนมนุษย์ไม่มีความรักความเมตตามีแต่ความหลอกลวงโกหกมนุษย์ได้ทำร้ายเจ้าไว้มากองคุลิมานมนุษย์นั้นโหดร้ายเพราะว่าความไม่รู้ความเกลียดชังความริษยาความยึดติดและความรัก ทั้งหมดเกิดจากความไม่รู้แต่ความรักความเมตตาความดีความเข้าใจและความอ่อนน้อมมีอยู่ในตัวของมนุษย์องคุลิมาถ้ามีคนโหดร้ายอมหิตอยู่บนโลกใบน,นี้ก็ย่อมต้องมีคนดีเช่นกันเจ้าแค่เปิดตามองแล้วเจ้าก็จะเห็นเองท่านไม่ใช่คนธรรมดา เราเป็นคนธรรมดาที่ตื่นแล้วและกำลังพิสูจน์การตื่นแล้วของเราว่าทุกคนสามารถตื่นได้เช่นกันเส้นทางของเราเปลี่ยนความโหดร้ายเป็นความไม่กลัวและหยุดเส้นทางแห่งความเกลียดชังได้เจ้าก็เดินบนเส้นทางของความรักได้นะองคุลิมาน,นี่ท่านคือท่านคือพุทธชัยไหม คนที่แสดงหนทางสู่การไทบาปข้ามาไกลหรือเกินข้าข่าคนตั้งมากมายข้าคงไม่สามารถหยุดได้แล้วไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ช้าก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยข้าหันกลับไม่ได้แล้วมันสายเกินไปสติของเจ้ารับรู้ ถึงบาปที่เจ้าได้ก่อไว้นั่นแปลว่าเจ้ารู้จักแยกแยะดีชั่วด้วยจิตสำนึกของเจ้าได้องคุลิมานต่อไปจะต้องทำแต่ความดีแล้วชีวิตใหม่ของเจ้านั้นจะเริ่มต้นขึ้นไม่ว่าจะทับดีแค่ไหนความคิดของชาวบ้านก็ไม่เปลี่ยน พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ข้าเป็นสุขถ้าเจ้าละความรุนแรงแล้วก็เราจะนำทางให้เราจะปกป้องเจ้าปกป้องจากความเกลียดชังของชาวบ้านแต่เจ้าจะต้องเริ่มเดินก้าวแรกมันเป็นไปได้เหรอเป็นไปได้แน่นอนเจ้ามีสติปัญญาที่เหนือคนอื่น เจ้าจะไปได้ไกลบนหนทางสู่นิพพานเราให้สัญญาข้าจะเลิกทำความชั่วข้าจะเดินตามความเมตตาของท ได้โปรดได้โปรดรับข่าเป็นสิทธิ์ของท่านด้วยได้โปรดรับข่าคนนี้เป็นสิทธิ์ของท่านด้วยเราไม่รับลูกสิทธิ์เจ้าต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเจ้าเอง